ต่อไปปลุกธาตุห้าโยม ธาตุฉันปลุกทุกวันมาตั้งแต่อายุ6 ปีไม่เคยขาดโยม ทั้ง6ธาตุถ้าใครปลุกอยู่ตลอดนะอายุยืนเป็นหมื่นหมื่นปีถ้าไม่ตายเสียก่อน ฉันก็ยังไม่ยอมเหมือนกันฉันปลุกทุกวันแหละนะได้แค่ไหนแล้วแต่นะ ว่าให้กำลังเดชฤทธิ์สมบูรณ์ไว้ในร่างกายจิตใจเรา ว่าตามโยมนะ สิทธิ ปาทาวี ภาลา เตชา อิทธา ธาตุดิน ของข้าพเจ้า มีกำลัง มีเดช มีฤทธิ์ สิทธิ อาโป ภาลา เตชา อิทธา ธาตุน้ำ ของข้าพเจ้า มีกำลัง มีเดช มีฤทธิ์ สิทธิ เตโช ภาลา เตชา อิทธา ธาตุไฟ ของข้าพเจ้า มีกำลัง มีเดช มีฤทธิ์ สิทธิ วายโย ภาลา เตชา อิทธา ธาตุลม ของข้าพเจ้า มีกำลัง มีเดช มีฤทธิ์ สิทธิ อาโก ภาลา เตชา อิทธา อากาศธาตุ ของข้าพเจ้า มีกำลัง มีเดช มีฤทธิ์ สิทธิ วิญญาโน ภาลา เตชา อิทธา วิญญาณธาตุ ของข้าพเจ้า มีกำลัง มีเดช มีฤทธิ์ พุทธังกันตัง ธัมมังกันตัง สังฆังกันตัง พุทธังรักษา ธัมมังรักษา สังฆังรักษา พระพุทธังอุด พระธัมมังอุด พระสังฆังอุด พระพุทธเจ้า ห้ามอาวุธ อุดอาธรรม ด้วยพระพุทธัง พระธรรมเจ้า ห้ามอาวุธ อดอาธรรม ด้วยพระธรรมัง พระสงฆ์เจ้า ห้ามอาวุธ อดอาธรรม ด้วยพระสังฆังพระพุทธังปิด พระธรรมังปิด พระสังฆังปิด พระพุทธเจ้าแผลงฤทธิ์ ปิดอาธรรม ด้วยพระพุทธัง พระธรรมเจ้าแผลงฤทธิ์ ปิดอาธรรม ด้วยพระธรรมังพระสงฆ์เจ้าแผลงฤทธิ์ ปิดอาธรรม ด้วยพระสังฆัง สัพเพพุทธา พลปัตตา ปัจเจกะ นันจะ ยังพลัง อรหันตา นันจะ เตเชนะ รักขัง พันธามิ สัพพโส ปุญญาลาภัง บุญและลาภอันใด จงบังเกิดมี แก่ข้าพเจ้า มหาเตชัง มหาเดชอันใด จงบังเกิดมี แก่ข้าพเจ้า วันนากิตติ ผิวพรรณผุดพอง กิตติศัพท์ เรื่องลือไปไกล มหายาสัง มหายศใหญ่ จงบังเกิดมี แก่ข้าพเจ้า มหาลาภัง ภวันตุเม มหาลาภทั้งหลาย ไหลมาเทมา มหาข้าพเจ้า ไม่ขาดสาย ทุกเมื่อเทิน คนไหนเงินไหลมานับไม่ทันอย่าโทษฉันนะ